ในในวิชาศาสตร์ ที่เป็นเกี่ยวกับการดูดวงเนี่ยพระอาจารย์ยกให้ตำราเจ็ดตัวสัตตะเนี่ยแหละ แม่นที่สุดแม่นที่สุดนะในในบรรดาการดูดวงทั้งหมดการดูกราฟชีวิต ก็ยังไม่เท่าไหร่การดูไพ่ยิ่งยิ่งไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าไพ่มันเหมือนการเสี่ยงทายแต่ว่าการวางลัคนาวางเลขฐานเนี่ยมันจะเป็นวันเดือนปีเกิดคุณเลย นะวันเดือนปีเกิดยามตกฟากเลยนะอันนี้มันดูได้ตลอดชีวิตและเหตุการณ์ต่างๆก็สามารถที่จะเอาตัวนี้เข้ามาดูได้นะเข้ามาดูได้ซึ่งพอเราดูแล้วโอ้โหบางอ้อเลยและแม้กระทั่งใครที่กำลังเกิดเหตุอะไรในช่วงนี้ นะยามยามตามดวงเนี่ยมันก็จะก้าวย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเมื่อถึงวันนี้เดือนนี้จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะ คืออย่าง อย่าง <coughs> พระอาจารย์จะมีวันเดือนปีเกิดของของทุกคนที่เป็นตัวละคร นะแล้วพระอาจารย์ก็จะเอาตัวละครแต่แต่ละคนนี้มาดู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 แล้วก็ลอง พิจารณาดูว่าความน่าจะเป็น นะจะไปแบบไหนแบบไหนแบบไหนซึ่ง <coughs> ที่ทุกคนดราม่ากันในเรื่องมือที่สามมีตัวละครเพิ่มมาใหม่อะไรเงี้ยเนี่ยพระอาจารย์มองเฉยๆพระอาจารย์มองแล้วมันเฉยๆนะเพราะอะไรเพราะว่าพระอาจารย์ก็ดูดวงแม่สาแล้วนะ <laughs> อันนี้พูดง่ายๆก็คือเราดูแล้ว เราดูแล้วถ้า สมมุติว่านะมีการใจเย็นนิดนึงนะเรื่องราวก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าแม่สาตามดวงนะอันนี้พระอาจารย์ดูตามดวงนะแม่สาเขาจะเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่รักสามีเขามากนะ เป็นคนที่รักสามีเขามากเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่พูดไปนี้ด้วยความน้อยใจเฉยๆที่พูดในวันวันนั้นอ่ะนะด้วยความน้อยใจด้วยความไม่สบายใจและการที่คนอื่นมาโจมตีเขาในในสิ่งที่เขาไม่ได้กระทำอย่างเงี้ยเขาก็แค่อยากให้สามีเขาออกมานะรับผิดชอบในคำพูดหน่อยนะแต่ว่าถึงขั้นเลิกลาพระอาจารย์ว่าไม่ได้เลิกหรอกนะไม่เลิกนะเพราะความรักความผูกพันที่มีต่อกันแล้วก็ ความเป็นแมนเป็นลูกผู้ชาย ของตัว โยมอนามัยเองก็ เขาก็ออกมายอมรับนะซึ่งดูตามดวงของเขาแล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้พระอาจารย์ก็จะตั้งขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ เนี่ย มันสว่างนะ <coughs> ก็เลยก็เลยไม่ไม่ได้ไปต้องไปเครียดอะไรมาก นะ ญาติธรรมก็ไม่ต้องเอาไปตีเล่นมากจนเกินไปในเมื่อดวงของเขามันดีอยู่แล้วแต่ว่ามันมาเสียตรงที่เรื่อง เรื่องความรักนะ เลยเดี๋ยวมันก็ผ่านเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปสุดท้ายแม่สาก็ยังจะอยู่กับพ่ออนามัยเหมือนเดิม <laughs> นะ <coughs> มันเป็นเรื่องส่วนตัว และก็มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ไม่เจอเรื่องหนึ่งก็ต้องเจอเรื่องหนึ่งอยู่ดี นะ นู่นเราไปดูเราไปดูไอ้ จุดที่ หลังจากอุทธรณ์น่นนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะถ้าหลังจากอุทธรณ์เนี่ย <coughs> ก็ต้องให้กำลังใจ <laughs> นะต้องให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นฝั่ง แม่สาไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนบ้างที่ติดตามกันมานะเมื่อถึงวันนั้นต้องรับให้ได้นะว่าท่าน เลือกถูกทางหรือยังท่านเลือกอที่จะ คือต้องเข้าใจนะว่าคนเราเนี่ยจะเสียใจมาก ถ้าสมมุติว่าเรามีเจตนาที่จะไปช่วยคนและวันหนึ่งถ้าเราได้ช่วยคนที่ผิดเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเสียใจนะ <coughs> ถ้าช่วยถูกคนเราจะไม่เสียใจ แต่ถ้าเราช่วยผิดคนผิดเวลาผิดที่ผิดทางเราจะเสียใจ นะ เพราะฉะนั้นอาจจะ อืม อาจจะหนักพอสมควรอยู่นะอาจจะหนักพอสมควรอยู่สำหรับดวงแม่สา กว่าจะถึงวันนั้นก็ ต้องเจออะไรอีกมากมายแต่ว่า โอกาสที่จะได้รับชัยชนะเนี่ยมันสูงมากนะ ก็อยู่ในจุดที่สูงมากนะละครจะจบในปีนี้แหละนะไม่ได้ถึงต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรอกนะและ ตามที่ดูตามที่ดูเนี่ย นะไม่ว่าจะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องเอาทนายเพิ่มนะทนายมีแล้วสี่อาจจะเพิ่มเป็นหกนะนะอาจจะมีที่ปรึกษาหรือมีใครเข้ามาเพิ่มอีกตามที่ดูในในดวงชะตานะ เมื่อถึงวันนั้น ดวงแม่สาก็ยิ้มยิ้มอยู่แต่ว่า ยิ้มแบบเหนื่อยเหนื่อยจิตเหนื่อยใจอ่ะคือมันเริ่มเหนื่อยตั้งแต่ช่วงนี้แล้วเริ่มเหนื่อยได้หลายอย่างนะ แต่ก็ ก็คงจะยิ้ม ยิ้มแบบยังไงล่ะ นะ ยิ้มยิ้มออกมากไม่ได้เพราะว่าเพื่อนฝูงบริวารหรือคนที่เคยเป็นพี่เป็นน้องคนที่เคย นะให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาเกิดปัญหาอย่างเงี้ยนะก็เหมือนอย่าง เห็น YouTube ช่องนั้นช่องนี้ทะเลาะกันอย่างนี้ แม่เขาก็จะไม่กล้าที่จะไปคอมเมนต์หรือว่าไปอะไรมากมายเพราะว่า ทุกคนก็ก็มาช่วยแม่อย่างเงี้ยแล้วทุกคนที่มาช่วยแม่ต้องมาทะเลาะกันเนี่ยนะคนคนที่เป็นผู้สูญเสียเขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจนะแล้ววันหนึ่งวันที่เขาได้รับชัยชนะจริงๆเนี่ย ทุกคนยังจะทะเลาะกันอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะ ก็คงจะเหนื่อยกับญาติๆด้วยเจ้าค่ะว่างั้นป้าดำบอกอันนี้ก็มันเหมือนมันเป็นวิบากเนาะเพราะว่าหนึ่งละ แม่สาเขาเป็นคนที่ไม่มีผลประโยชน์ นะเขาก็เมื่อวานพระอาจารย์ก็ไปดูนะ นะทั้งทั้งที่มีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะเขาก็ขายผ้าอยู่กับน้องสดิ้ง นะพระอาจารย์ก็ดูดูแต่ว่าไม่คอมเมนต์นะก็เห็นเขาขายผ้าอยู่กับน้องสดิ้งมีลายนั้นลายนี้มาโชว์ให้ดูคือ เราเห็นว่าการตีสีหน้า การตีสีหน้าเพื่อที่จะยิ้มรับสังคมเนี่ย มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาก็ต้องทำเพราะเขาต้องใช้เงินเขาก็ต้องใช้ปัจจัยหลายๆอย่างนะคือ มันมีค่าใช้จ่ายหมดอะนะทุกคนก็ต่างต้องมีค่าใช้จ่ายนะแล้วหนำซับนี่มันเป็นเรื่องที่ต้อง คนเอามาพูดทุกวัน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 ขนาดเขาไม่ใช่คนปฏิบัติธรรมขนาดเขาไม่ใช่คนที่จะไปไหว้พระสวดมนต์เขาต้องอยู่กับตัวเองนะเขาก็ต้องอยู่กับลูกนะและต้องมาอ่าเป็นแบบนี้นะเมื่อวานก็เห็น พาน้องไปโรงพยาบาลนะรู้สึกว่าไม่สบายหรืออะไรนะเห็นเห็นเห็นอยู่ในรถนะ <coughs> นะน้องสดิ้งก็นอนขดอยู่อยู่หลังรถนะนะอันนี้เราก็จะเห็นว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ ที่พูดหวานไม่เป็นนะนะ เพราะเขาเขาเป็นคนประเภทนั้นอยู่แล้วเขาเป็นคนเกิดวันอังคารนะเกิดวันอังคารแล้วดาวอังคารของเขาตกมรณะมันหมายถึงว่าคนคนนี้จะพูดหวานเหมือนคนอื่นไม่เป็นนะ พูดหวานไม่เป็นอาจจะมียิ้มบ้างอะไรบ้างตามภาษาคนคนบ้านๆคนคนคนป่าคนดอยคนเขาอ่ะนะเหมือนเหมือนคนทั่วไปอ่ะเราจะไปเอาอะไรมากอ่ะสำหรับคนที่มีการศึกษานะที่จบสูงหรืออยู่ในเมืองอาจจะเป็นผู้ดีก็อาจจะมามองว่าเอ๊ะแม่ทำไมต้องเป็นคนแบบนั้นคนแบบนี้ทำไมต้องพูดแบบนั้นแบบนี้ดูแล้วเหมือนคนไม่มีน้ำใจอะไรประมาณไม่เอาใครเนี่ยคือเอาไม่ใช่ว่าไม่เอาแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองสูญเสียแล้วเนี่ยแล้ว คือเราเห็นวันที่ความซื่อของเขามันออก วันที่ความซื่อของเขามันออกคือวันที่เขาร้องไห้ แล้ว มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ที่พระอาจารย์เห็นนะ นักข่าวก็จะไปสัมภาษณ์แล้วเขาเขาพูดอยู่คำหนึ่งว่า ถ้าลุงโดน เขานี่แหละจะเป็นผู้ที่ไปเป็นพยานให้กับลุงอะไรประมาณนี้คือวันนั้นเขายังไม่รู้อะไร เขายังมีความซื่อๆอยู่ในใจอยู่นะบทเรียนราคาแพงตรงนั้นยังไม่เกิดขึ้นว่า จะต้องปฏิบัติตัวต่อไปแบบไหนอะไรยังไงเมื่อวันหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาจะเป็นพยานให้กับลุงถ้าลุงเป็นผู้โดนกระทำหรือโดนจับอย่างเงี้ยนะแต่พอมาวันหนึ่ง พอสืบไปสืบมาสืบไปสืบมาเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เขาเรียนมาเขาทำงานมานะประสบการณ์หน่วยงานแต่ละหน่วยงานลงพื้นที่นะก็อาจจะมีการสอนสอนให้พูดสอนให้คุยอะไรไม่ควรพูดก็จะไม่พูดนะก็จะโยนไปที่เจ้าหน้าที่หมดเลยนะถ้าใครจะถามอะไรแม่พูดไม่ได้แม่แม่ก็ต้องโยนไปไปที่เจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยนะซึ่งมันเริ่มเจ็บปวดแล้วนะคนที่เรารักหรือคนที่เราเคยให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ พอมาวันหนึ่ง มันเป็นแบบนี้นะเหตุการณ์มันออกมาแบบเนี้ย เขาก็ต้องเจ็บปวดอยู่แล้วนะถ้าถ้าลูกไปโดนอย่างอื่นก็จะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าโดนในลักษณะแบบที่เป็นข่าวเนี่ยเขาก็ต้องเจ็บปวดอยู่แล้วนั่นคือปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ แล้วก็ พอ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ มานะหกสิบสี่นี่แม่หนักเลย นะ ทำไมถึงบอกว่าหกสิบสี่แม่หนัก นะหนักเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งดวงพุ่งมากดวงพุ่งมากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงอีกฝั่งหนึ่งพุ่งแบบโอ้โหแบบติดปีกอะนะ พอพุ่งแบบติดปีก เอฟ ซี พวกเรานี่แหละนะอย่างอย่างหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยอยู่ฝั่งนั้นหมดเลยอยู่ฝั่งนั้นหมดเลยจนแม่ต้องขึ้นป้ายแล้วว่าบ้านนี้ไม่ต้อนรับไม่ต้อนรับสื่อไม่ต้อนรับใครเลยนะขึ้นป้ายเลยหมอปลาจะไปก็ไม่ต้อนรับสื่อจะไปก็ไม่อยากจะคุยกับใครเลยนะ <coughs> เพราะไม่รู้จะคุยอะไร ชั่วโมงนั้นพอพูดน้อยก็เสียน้อยพูดมากก็เสียมากมีอย่างเดียวคือเก็บเงียบร้องไห้เจ็บ อยู่ในครอบครัว อย่างมากก็คุยกับเพื่อนที่คุยได้อย่างมากก็คุยกับน้องสดิ้งหรือว่าอย่างมากก็คุยกับ พ่อแม่นะซึ่งเหตุการณ์ในช่วงนั้นพ่อแม่ก็ไม่รู้จะไปอยู่ฝั่งไหนเหมือนกันก็วางตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ ซึ่งครอบครัวนี้จะสอนอะไรเราได้เยอะนะถ้าเรามองดีๆเหตุการณ์นี้มันมีคติธรรมอยู่ในตัวมันอยู่แล้วก็มันเป็นกระจกสะท้อนสังคมได้หลายๆอย่างถ้าสังคมเราเอามาพินิจพิจารณานะแล้วก็ <coughs> ปีหกสี่นี่หนักมากแล้ว พอปีหกห้านะ หกห้าก็ยังหนักอีกนะก็ก็ยังหนักอยู่นี่เพิ่งมาเข้าหกหกเนี่ย นะ เอาง่ายๆที่ทุลักทุเลมาหกสาม หกสี่ หกห้า หกหกนะพอมาหกหกนี่กำลังจะดีใจได้ คือวันที่ยี่สิบนะวันที่ยี่สิบกำลังจะจะคลายหลายๆอย่างนะแต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้น นะหลังจากที่ นะ คลายคลายไปแล้ว ก็ไม่คาดคิดว่าน้องนุ่งหรือ ญาติกันจะต้องออกมาในลักษณะนี้ มันก็เลยกลายเป็นหกสิบหกก็ยังไม่รอดอีก นะดูสิความบอบช้ำอะนะความบอบช้ำมันจะมากแค่ไหนนะณขณะที่ความบอบช้ำที่ตัวเองต้องเจอนะ มันเริ่มคืบคลานเข้าใกล้ตัวมาเรื่อยๆ อ่าเริ่มเข้ามาหาญาติเริ่มเข้ามาหาคนรักนะ ตอนนี้เหลือแต่สดิ้งอะนะถ้าสมมติว่าสดิ้งเป็นอะไรขึ้นมาอีกมีเรื่องดราม่าอะไรเกี่ยวกับสดิ้งขึ้นมาอีกเนี่ย แม่ยิ่งจะหนักยิ่งกว่านี้นะยิ่งจะหนักยิ่งกว่านี้แต่ปีนี้ก็ต้องบอกว่าดาวพุธมันส่งผลดาวพุธมันหมายถึงชื่อเสียงและดาวพุธเนี่ยมันไปตกที่หินะนะแล้วมันไปตกที่สุภะ สุภะหินะมันหมายถึงอาจจะทำให้เสียหายมีเรื่องเสื่อมเสีย <coughs> มีเรื่องให้เสียหายเพราะฉะนั้นนะดวงชะตาของแม่สาเนี่ยจะไปตกอยู่ที่คำพูดถ้าพูดถ้าพูดไม่ระวังปีนี้เสียมากนะแต่ถ้าพูดระวังนะก็ต้องเก็บกดพอสมควรถ้าไม่ระบายอะไรออกมามันก็จะหนักนะต้องเข้าใจนะว่า ผู้หญิงคนเดียวที่ ที่ต้องกัดฟันสู้นะเอาง่ายๆถ้าไม่มีพวก จันสีไม่มีเดชาแนลไม่มีป้าบัวหลันไม่มีใครต่อใครออกมาพูดช่วยนะพระอาจารย์ว่าป่านนี้เขาไม่รู้จะอยู่สภาพไหน นะไม่รู้จะอยู่สภาพไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ย เห็น แล้วก็อยากให้ความยุติธรรมมันเกิดก็จึงต่อสู้กันมา แล้วอยู่ๆมันจะมามีดราม่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยพระอาจารย์ว่า อภัยกันได้ก็ก็อภัยเถอะเพราะว่า ในดวงของเขาก็ยังยังยังไม่ถือว่าสบายมาก ถึง พระอาจารย์ดูดวงแม่สานะ นะ ชนะแบบยิ้มยิ้มยิ้มทั้งน้ำตา นะเพราะว่าเขาไม่ดีใจเลย ต่อให้ชนะเขาก็ไม่ดีใจ นะเชื่อไหมว่าคือเขาไม่ได้ต้องการเอาชนะแต่เขาต้องการความยุติธรรมให้ลูกเขา แต่ต่อเมื่อวันหนึ่งศาลนะท่านได้พิพากษาว่าใครเป็นฆาตกรแล้วก็ตาม เขาไม่ดีใจเลย เพราะอะไรเพราะว่า คนที่ถูกกระทำมันไม่ใช่คนอื่นคนที่ได้รับโทษมันไม่ใช่คนอื่น นะก็เหมือนที่อยู่ทุกวันนี้คนที่มีปัญหากับเขาไม่ใช่คนอื่นเลยมีแต่ญาติญาติที่ขุดเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกมานะเอาสาวไส้ให้ขาให้กากินอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแม่สาจะเป็นผู้ที่ชนะแบบแบบไม่ไม่ดีใจอะนะ ชนะแบบทั้งน้ำตานะ <coughs> พระอาจารย์ดูจากดวงนะนะเขาไม่ได้ต้องการอยากชนะ นะ แต่ว่าเขาต้องการความยุติธรรมให้ลูกเขา นะ คนอื่นอาจจะเออมันเป็นการแข่งขันเออชนะมันก็ดีใจแต่อันเนี้ยมันมันชนะแบบ แบบแบบญาติญาติตัวเองแบบคนใกล้ตัวนะซึ่งเขาไม่ต้องการให้เกียรติการนี้มันเกิดขึ้นเลย นะ ชนะหรือแพ้เขาก็รับแต่ความเจ็บช้ำ นะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนให้กำลังใจ นะให้กำลังใจ กันและกันแล้วก็ให้กำลังใจ นะผู้สูญเสีย นะ